สวัสดีครับ มาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับ วันนี้ห้องเรียนครูติ๊กจะขอแนะนำวิธีการแปลงไฟล์เสียงให้เป็นข้อความโดยไม่ต้องพิมพ์ด้วย Google Docs นั่นเองนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาเครื่องมือที่จะช่วยในการถอดเทป ถอดคำบรรยายของอาจารย์ หรือ ผู้ที่ต้องการอยากจะถอดไฟล์เสียงนะครับ แล้วให้เป็นข้อความได้โดยไม่ต้องพิมพ์นั่นเองนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ครูติ๊กก็จะขอแนะนำพร้อมกับเครื่องมือที่จะช่วยทำให้การถอดเสียงนั้นราบรื่นและเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปพบกับวิธีการถอดไฟล์เสียงให้เป็นข้อความนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับ เพื่อนๆ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับวิธีการถอดไฟล์เสียงให้เป็นข้อความ โดยไม่ต้องพิมพ์ด้วย Google Docs กันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูติ๊กก็จะมาแนะนำเทคนิคให้เพื่อนๆ หรือนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการอยากจะพิมพ์งานจำนวนเยอะๆนะครับ หรือพิมพ์งานบ่อยๆนะครับ ส่งคุณครูหรือส่งอาจารย์ หรือเพื่อนๆที่ต้องการส่งบันทึกการประชุมการรายงานต่างๆนะครับ ให้กับวิทยาลัยหรือหน่วยงานนะครับ และจะต้องพิมพ์เอกสารเป็นจำนวนหน้าๆเยอะๆนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็เลยหาเครื่องมือที่จะมาช่วย ในการพิมพ์ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเปิด เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ก็ควรจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับให้ลงชื่อเข้าใช้โดยใช้ Gmail นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ Google Chrome ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นสังเกตที่จุดเก้าจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดเก้าจุดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไป นะครับ เลื่อนหาคำว่าเอกสารนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ หรือ Google Doc นั่นเอง หรือ Google เอกสารนะ ก็สามารถเรียกได้นะครับ คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเข้าสู่ Google เอกสารนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีหาไม่เจอนะครับ หา Google เอกสารไม่เจอ ให้เพื่อนๆเข้าที่ Google Drive ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Google Drive ก็ได้นะครับ จากนั้น หาพื้นที่ว่างๆของ Google Drive นะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นนี่ฮะ เราก็จะปรากฏ Google เอกสารนะครับ Google Sheet Google Slide นะครับ ซึ่งหน้าตาของ Google เอกสาร หรือ Google Sheet หรือ Google Slide เนี่ย ก็จะเหมือนกับ Microsoft Office นั่นเองนะครับ นี่หน้าตาของ Google เอกสารก็จะเป็นมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเปิดมาเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเครื่องมือต่างๆนะครับ คล้ายๆกับ Microsoft Office นะครับ นะครับทีนี้ถ้าเราอยากเห็น menu bar นะครับตอนนี้เขาซ่อนอยู่นะครับก็คลิก dropdown ตรงนี้นะครับคลิก dropdown เพื่อแสดงเมนูนะครับคลิกลงมา นี่นะครับเราก็จะ เห็น menu bar นะครับก็ประกอบไปด้วย ไฟล์แก้ไขดูแทรกรูปแบบเครื่องมือนะครับส่วนเสริม ความช่วยเหลือต่างๆนะครับชื่อเอกสารตอนนี้เรายังไม่มีเราสามารถตั้งชื่อเอกสารตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ ในส่วนแรกของเรานี้นะครับก็คือการ พิมพ์ด้วยเสียงก่อนนะครับแบบธรรมดาทั่วไปนะครับให้เราคลิกไปที่เครื่องมือนะครับ พอคลิกที่เครื่องมือแล้วนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นคำว่าพิมพ์งานด้วยเสียงหรือพิมพ์ด้วยเสียงตรงนี้นะครับ คีย์ลัดก็คือ Control Shift S นะครับ คลิกเลย ก็จะมี pop-up เล็กๆขึ้นมานะครับเป็นรูปไมค์นะครับขึ้นมาให้นะครับ ทีนี้ภาษาที่จะใช้ในการพิมพ์นะครับก็ก็มี dropdown เลือกตอนนี้เป็นภาษาไทยอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เป็นภาษาไทยก็สามารถปรับให้เป็นภาษาไทยได้นะครับ เลื่อนดูมีหลายภาษามากนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับให้เป็น ภาษาไทยก่อนได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับของผมก็ เป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับก็เราไม่ต้องปรับนะครับนี่เป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะเริ่มให้เขาพิมพ์นะครับเราก็ เพียงคลิกเครื่องหมายตรงนี้นะครับคลิกเพื่อพูดนั่นเองนะครับก็คลิกลงไปนะครับ พอเขาคลิกปั๊บนะครับเขาก็จะบอกว่า Google Docs นะครับต้องการที่จะใช้ไมโครโฟนเราก็อนุญาตนะครับ ลืมบอกไปนะครับ เพื่อนๆจะต้อง เอาไมโครโฟนนะครับเสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ในส่วนของรูปสัญลักษณ์ไมโครโฟนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมพูดไปเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่ม จับสัญญาณเสียงของผมแล้วแล้วเขาก็ นะครับ เริ่มพิมพ์ให้เราแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เราหยุดก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อความที่ผม ยังไม่เริ่มใช้นะครับก็สามารถลบทิ้งได้นะครับ สมมุติว่านะครับ เราจะเริ่มใช้เราก็ไปเอา เอกสารที่เราอยากจะพิมพ์นะครับ เพื่อนๆไม่อยากจะมานั่งพิมพ์ให้เมื่อยนะครับก็สามารถอ่านแล้วก็ก็คลิก จะดีไหมถ้าคุณสามารถเปิดไฟล์เอกสารของคุณได้ที่ไหนก็ได้โดยไม่ต้องนำไฟล์ไปด้วย เพียงแค่คุณมีอีเมลของ Google หรือ Google Mail หรือ Gmail และอินเทอร์เน็ตเท่านั้น คุณก็สามารถเปิดไฟล์เอกสารของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสาร Word ตารางงาน Excel ไฟล์นำเสนอ PowerPoint หรือไฟล์เอกสารแบบอื่นๆที่คุณต้องการเพียงแค่คุณใช้เอกสาร Google หรือ Google Docs ปิดนะครับ สังเกตนะครับเนี่ยผมที่ผมอ่านให้ไปเนี่ยครับ เขาก็จะ พิมพ์แทบจะตรงเลยนะครับ อันไหนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเขาก็จะทำเป็นเนี่ยพิมพ์แปลงเป็นภาษาอังกฤษให้เราเลยนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าเพียงคุณมี อีเมลของ G ของ Google นะครับ หรือ Google Mail หรือ Gmail เห็นไหมครับ แทบจะตรงเลย จากนั้นนะครับสมมุติเราแปลงภาษานะครับ เป็น ข้อความเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หน้าที่เราก็เพียงแค่แรกครอบนะครับครอบ จากนั้น คลิกขวานะครับพิมพ์คำว่าคัดลอกตรงนี้ครับ จากนั้นก็ไปเปิดไฟล์เอกสาร Word ขึ้นมานะครับ คลิกขวาอีกทีหนึ่งจากนั้นก็วางลงไปเพจเห็นไหมครับ ข้อความก็จะ มาอยู่ใน Microsoft Office Word แล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็ทำหน้าที่จัดหน้ากระดาษให้เรียบร้อยนะครับ ให้ดูสวยงามแล้วก็อ่านทบทวน นะครับความถูกต้องนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ ไฟล์เอกสารที่เป็น Word เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากเสียงนะครับ จากเสียงที่เราพูดเข้าไปเนี่ยก็จะกลายมาเป็นเอกสาร Word แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะกลับมาในส่วนของ Google Docs ต่อไปนะครับ มาดูฟังก์ชันต่อมานะครับ สมมุติว่า เราพิมพ์พิมพ์ไปเนี่ยต้องการอยากให้เขาเว้นวรรคนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมพูดไม่ได้เว้นวรรคก็จะพิมพ์แบบไม่เว้นวรรคนะครับ ทีนี้ต้องการอยากจะให้ เขาเว้นวรรคให้เรา หน้าที่เราก็คือ อ่านไปแล้วก็หยุดนะครับ ชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นเราค่อยอ่านต่อ เขาก็จะเว้นวรรคให้เรานะครับ หรือถ้าเราอยากจะ ย่อหน้าบรรทัดใหม่ แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ เขาก็จะ enter ลงมาแล้วก็พิมพ์ต่อได้เลย หรือเราก็พูดต่อไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Google Docs เป็นโปรแกรมประยุกต์บน Google Mail ที่คุณต้อง สามารถ สร้างแก้ไขและจัดเก็บเอกสารของคุณแบบออนไลน์ เสมือนกับการนำเอกสาร Word Excel PowerPoint หรืออื่นๆ มาออนไลน์ ซึ่งเอกสารของคุณจะสามารถ เข้าถึงคอมพิวเตอร์ การเข้าใช้งาน Google Docs นั้นง่ายนิดเดียว เห็นไหมครับ ถ้าเราหยุดนะครับเขาก็จะเว้นวรรคให้เราเนี่ยฮะจะมีการเว้นวรรคให้เรา แล้วก็ถ้าเรากด Enter ลงมาก็สามารถพิมพ์ต่อได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหรือข้อดีหรือข้อพิเศษของ Google Docs นั่นเองนะครับ เราก็สามารถไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ อันนี้ในส่วนของ การอ่านนะครับ แล้วให้ Google Docs นั้นฟังเสียงเรานะครับ แล้วก็แปลงเป็น text นะครับ ข้อสำคัญนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือควรจะเป็น สถานที่เงียบๆนะครับไม่มีเสียงดนตรีไม่มีการพูดคุยนะครับเพราะเขาจะ ฟังนะครับฟังที่เราพูดนั่นเองนะครับ ก็นี่ต้องฝากไว้นะครับ ในกรณีถ้าเราอยากจะถอดเทปการประชุมนะครับหรือถอดไฟล์เสียง นะครับที่เราได้บันทึกมาแล้วเอาไปไว้ในคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งไฟล์วิดีโอจาก YouTube หรือจากแหล่งต่างๆนะครับแล้วเราเอาไปไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเปิดไฟล์ขึ้นมา Google Docs จะสามารถอ่านได้หรือไม่ลองดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นี่นะครับผมมีไฟล์การประชุมแถลงการนะครับของ ท่านดร.สุเทพนะครับ
สวัสดีครับท่าน
เลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ทีนี้ลองดูนะครับว่า เนี่ยนะครับลองดูว่าที่ถอดจะถอดสามารถถอดได้ไหมนะครับเราก็ไปกดที่ปุ่มไมโครโฟนตรงนี้นะครับทดสอบ นะครับทดสอบเสียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้ก็เป็นการทดสอบก่อนนะครับก่อนที่จะอัดจริง จากนั้นเรากด enter ลงมาครับ นะครับ ทีนี้เราก็มาเปิด นะครับเพลย์ตรงนี้
ผู้บริหารท่าน ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาและก็สื่อมวลชนที่เคารพครับ ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยดำเนินการในสองช่วงด้วยกันนะครับทั้งในเรื่องของการจัดการศึกษาที่เตรียมความพร้อมในรูปแบบของออนไลน์แล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของออฟไลน์ในขณะเดียวกันก็มีในเรื่องของจิตอาสาบริการประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ปรากฏว่าเสียงไม่เข้า ที่ไมโครโฟนเลยนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะว่า เสียงที่เราเอาเข้าไปนั้นนะครับคอมพิวเตอร์ได้เปิดให้ ทาง user หรือผู้ใช้นะครับฟังเท่านั้นนะครับ ทางด้าน Google Docs นั้นไม่ได้ยินเสียงที่ทางด้าน แอปพลิเคชันต่างๆนำเสนอนะครับ ดังนั้นเราจะต้องมี แอปพลิเคชันตัวหนึ่งหรือซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับมาช่วยให้ นะครับให้ Google นั้นได้ยินเสียงของ สื่อต่างๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่จะช่วยนะครับในการที่จะทำให้ Google Docs นะครับสามารถได้ยินเสียงเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เราเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับนี่ช่วงตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับคลิกเปิดเลยนะครับ ขยายเต็มจอก่อนนะครับในช่องค้นหานะครับ นะครับในช่องค้นหา นะครับให้พิมพ์คำว่านี่ครับ ดับเบิลยู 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 วี บี ขีด ออดิโอ ดอท คอม นะครับกด enter เลยครับ นี่นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ วี บี Audio Software ตรงนี้นะครับ เราก็จะจำลองนั่นเอง จำลองก็คือการจำลองว่ามีสายเส้นหนึ่งนะครับ เสียบจากแอปพลิเคชันที่กำลังนำเสนออย่างเช่น YouTube เนี่ยเข้าไปให้ Google Docs ฟังนั่นเองนะครับ นี่ดังนั้นเราก็ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใช้ Windows ก็ดาวน์โหลดในส่วนของ Windows นะครับ ใช้ของเครื่อง Mac นะครับ ก็โหลดของ Apple นะครับ เราก็โหลดของ Windows นะครับ คลิกโหลดเลยครับทีนี้เราก็มาตั้งไว้นี่ฮะหน้าเดสก์ท็อปก็ได้จะได้เห็นง่ายๆนะครับ คลิกเลย ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูที่หน้าเดสก์ท็อปกันนะครับอ่านี่ตรงนี้ครับมาแล้วนะครับ เราก็ทำการแตกไฟล์นะครับ โดยการคลิกขวานะครับนี่ครับแยกไฟล์ไปที่ วี บี Cable ตรงนี้นะครับรอแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามีโฟลเดอร์มาแล้วนะครับ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ ทีนี้นะครับคลิกในโฟลเดอร์ ทีนี้เราก็จะมีเห็นไฟล์ Setup อยู่ สอง ไฟล์นะครับ ถ้าเพื่อนๆเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเป็น Windows หกสิบสี่ บิตก็เลือกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น สามสิบสอง บิตก็เลือกแบบนี้นะครับ เครื่องของผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็สามารถคลิกเลือกติดตั้งได้เลยนะครับ แต่มันคลิกเข้าไป run เลยครับนะครับนี่ฮะ install driver ก็ install เลยนะครับ install นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเขียนว่า installation complete นะครับ and successful นะครับจากนั้นนะครับก็ปิดหน้าต่าง VB-Audio ทิ้งไปนะครับปิดโปรแกรมตรงนี้ทิ้งนะครับ จากนั้นเราก็จะเหลือแค่หน้าต่างของ Google Docs นะครับ ทีนี้เราลองมาทดสอบดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเมื่อหลังจากที่ติดตั้งโปรแกรม VB-Audio ไปแล้วนะครับ ลองมาทดสอบกันดูครับ ให้สังเกตนะครับที่มุมขวาล่างนะครับ จะมีรูปไอคอนลำโพงอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรงรูปลำโพงนะครับ จะมีคำว่า Sound อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ Sound เลยนะครับนี่นะครับ มีที่ Sound ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราลองลากลงไปตรงกลางนะครับคลิกนะครับไปที่ Playback ตรงนี้นะครับ Playback ตรงนี้นะ ทีนี้เราจะเห็นว่า Playback ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีลำโพงที่เป็น speaker อยู่ตรงนี้นะครับส่วนที่เราโหลดมาเมื่อกี้เป็นเคเบิลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ตอนนี้เราลองฟังดูนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้บริหารท่านผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาและก็สื่อมวลชนที่เคารพครับ
ตอนนี้นะครับท่าน ด็อกเตอร์ก็ได้พูดนะครับ เราก็ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่า speaker ออกนะครับ แต่ถ้าเรา นะครับสลับมาใช้ cable input ตรงนี้นะครับ ลองดูนะฮะ คลิกขวาตรง ไอคอนนะครับ ไอคอน cable input ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกคำว่า set as default นะครับ device ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ playback ตรงนี้เราก็เซตค่า cable input เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็มาเซตค่าในส่วนของ recording ตรงนี้นะครับ นะครับ recording ตรงนี้เราปรับให้ cable output ออกไปด้วยนะครับ ก็คลิกขวานะครับ จากนั้นก็ set device ตรงนี้นะครับ เซตเลยนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ นี้ก็ลองทดสอบเปิด play ดูนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้บริหารท่าน
แล้วก็ ไปเปิดไมค์
ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาและก็สื่อมวลชนที่เคารพครับ
นะครับ
ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยดำเนินการในสองช่วงด้วยกันนะครับ
เห็นไหมครับก็จะมี
ทั้งในเรื่องของการจัดการศึกษาที่เตรียมความพร้อมในรูปแบบของออนไลน์แล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของออฟไลน์ในขณะเดียวกันก็มีในเรื่องของจิตอาสาบริการประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งในส่วนของออนไลน์ในช่วงช่วงแรกในช่วงของการเตรียมความพร้อมในช่วง
เสียงเข้ามาแล้ว
วันที่ สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ด วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับได้ดำเนินการทั้งในสามกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของผู้เรียนเนี่ยกลุ่มของผู้เรียนก็จะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสมรรถนะพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของภาษาเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความปลอดภัยในโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งตอนนี้แทรกมา อย่างรวดเร็วนะครับอย่างนี้เด็กจะได้ได้เตรียมการในการเรียนรู้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียนวิชาชีพเสริมนะครับในเรื่องในกลุ่มของอาชีพสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดอาชีพนะครับซึ่งเด็กเลือกเรียนได้ตามความสมัครใจเช่นกันนะครับไม่ไม่ได้บังคับว่าเด็กจะต้องเรียนอะไรแล้วแต่ว่าเด็กจะมีความ
นะครับ สมมุติเอาแค่นี้ก่อนนะครับ นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะสามารถถอดเทปนะครับ หรือ ถอดคำบรรยายต่างๆนะจากวิดีโอจาก YouTube ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถใช้งาน Google Docs นะครับ ในส่วนของการแปลงไฟล์เสียงให้เป็นตัวข้อความนั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วิธีการ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ที่จะกลับไป เซตค่าลำโพงนะครับ เซต recording หรือ set playback นะครับ ที่ในส่วนของลำโพงตรงนี้นะครับ คลิกขวาเข้าไปนะครับ ถ้าไม่เซตกลับคืนเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงลำโพงนะครับ ตอนนี้ผมเซตกลับคืนมาแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Recording ก็เซตกลับคืนมานะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินเสียง สิ่งที่เราเปิดฟังนะครับ เพราะดังนั้นนะครับก็ เราต้องเซตค่าให้กลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับ การใช้งาน Google Docs ร่วมกับ วี บี ออดิโอ ดอท คอม สแลช เคเบิล นะครับ ซึ่งลิงก์ ของเว็บไซต์ วี บี Software เนี่ยผมก็ได้แนบไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ คลิกเข้าไปดาวน์โหลดเพื่อมาติดตั้งในคอมพิวเตอร์ของเราในการที่จะช่วย ทำให้ Google Docs นั้นสามารถ แปลงไฟล์เสียงให้เป็นข้อความได้นะครับ จากไฟล์วิดีโอนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับ ครับและนั่นก็เป็นการแปลงไฟล์เสียงให้เป็นข้อความโดยไม่ต้องพิมพ์ด้วย Google Docs นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในงานต่างๆได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันแชร์กันไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องห้องเรียนครูติ๊กครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ